สวัสดีค่ะ ก็กลับมาเจอกับช่องอิสาน เดนมาร์กอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เป็นวันที่มนลาป่วยนะคะ พี่น้อง เรียกได้ว่าเป็นการลาป่วยครั้งแรกหลังจากที่เริ่มไปโรงเรียนได้ปีหนึ่งแล้วนะคะ ไปโรงเรียนก็ไม่เคยลาป่วยไปฝึกงานครั้งที่แล้วก็ไม่เคยลาป่วยเลยนะ นอกจากว่ามนจะลาพาลูกไปหาหมอนู่นนี่นั่นนะคะ ก็ วันนี้ไม่สบายจริงๆก็เลยต้องลาป่วยนะคะ พี่น้องก็ได้รับความเห็นใจจากแอนย่านะคะ แอนย่าเห็นว่าแม่ไม่สบายก็เลยอาสาออกมาช่วยฝาทำงานสวนนะคะ ที่เห็นก็คือสองพ่อลูกจะออกมาเตรียมเตรียมดินนะคะ จะทำสวนหย่อมเพื่อที่จะทำเป็นสวนดอกไม้นะคะ แต่ก่อนมันก็จะไม่เป็นแบบนี้นะ มันเป็นเอ่อต้นแบล็คเบอร์รี่แล้วก็เป็นไม้ประดับนะคะ พุ่มใหญ่มาก ตอนนี้เราก็ได้เอาออกไปแล้วนะคะ แอนย่าออกมาช่วยขนรากรากไม้นะที่มันที่มันยังฝังอยู่ในดินนะคะ ก็ช่วยเก็บออก ในระหว่างที่ฝาเขากำลังเตรียมไถดินนะคะ ช่วงนี้มนก็ใกล้ฝึกงานจะจบแล้วนะพี่น้องเหลืออีกไม่กี่วันเองนะคะ ก็ต้องกลับไปนั่งในห้องเรียนอีกเช่นเคยนะคะ บอกเลยว่าไม่ค่อยอยากจะกลับไปเท่าไหร่เพราะว่ามันรู้สึกว่าตอนนี้ฝึกงานก็คือสนุกมากๆนะคะ ไม่อยากกลับไปเลยพี่น้อง ในห้องเรียนก็ต้องกลับไปทำงานกลุ่มนู่นนี่นั่นนะคะ เรียกได้ว่าก็ต้องกลับไปหัวฟูอีกแล้วนะคะ หัวมนที่ฟูอยู่แล้วพี่น้องกลับไปฟูยิ่งกว่าเดิมอีกนะคะ งานนี้นะคะ จะพยายามอดทนนะคะ อีกปีเดียวก็จะจบบอกเลยว่าเวลาก็ผ่านไปไวอยู่นะ แต่ว่ามนว่ามันก็ต้องผ่านด่านอีกหลายอย่างเลยนะคะ กว่าจะจบยังไงก็เดี๋ยวมนจะมาอัปเดตทั้งเรื่องการฝึกงานการเรียนให้พี่น้องฟังเรื่อยๆนะคะ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้มนด้วยนะ Hej skat. <laughs> Vi er i gang med at lave mad. Og jeg fik hjælp af børnene i dag.
Hvad?
Vi er i gang med at lave mad, og jeg fik hjælp af børnene i dag.
Okay.
Mm-hmm. พี่น้องเห็นไหมนี่อันนี้แต่ก่อนมันจะเป็นพุ่มไม้นะคะ มันจะมีพุ่มของต้นอะไรนะ ต้นเอ่อแบล็คเบอร์รี่ที่ตัดโค่นต้นออกแล้วยังมีรากนะคะ แล้วก็จะมีพุ่มต้นไม้ไม้ประดับตรงนี้นะคะ ซึ่งพวกเราเอาออกแล้วนะคะ พี่น้องตรงนี้มันก็จะทำเป็นแปลงดอกไม้นะคะ อันนี้เป็นสวนหย่อมเล็กๆนะคะ เดี๋ยวจะหาดอกไม้มาปลูก อันนี้คือตั้งใจทำตั้งนานแล้วแหละ พอดีก็ได้รับความช่วยเหลือจากคุณลุงนะคะ เขามีรถ รถไถนะคะ รถแทรกเตอร์นะคะ มาช่วยขุดรากของ ไม้ออกนะคะ ตอนนี้ก็ฝาเขาก็ทำการเคลียร์พื้นที่ให้นะคะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็จะเอาดินเนี่ยมาผสมเพื่อให้มันเพื่อที่จะให้มันเม็ดร่วนนิดนึงนะคะ มีเม็ดถ้าตรงถ้าแบบนี้มันจะแห้งนะคะ มันจะแข็งเกินไปนะคะ ต้องเดี๋ยวเอาดินมาผสมค่ะ เดี๋ยวว่าจะปลูกอะไรนั้น เดี๋ยวคอยดูนะคะ ตรงอาจจะอาจจะ <laughs> ทยอยปลูกแล้วกัน เพราะว่าถ้าซื้อดอกไม้หมดนี่ก็คือ ต้องหมดหลายตังค์นะคะ ส่วนดอกไม้วันนี้เดี๋ยววันนี้จะนำเสนอดอกนี่นะคะ ภาษาเดนมาร์กเรียกว่าดอก påskelilje นะคะ จะจะเจอได้ตามช่วงเทศกาลอีสเตอร์นี่นะพี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังบานเลยนะ ก็จะเขาก็จะเกิดของเขาทุกปีนะคะอันนี้ก็คือแบบว่า อ่า กอใหญ่มากเลยนะคะ ขยายออกทุกปีนะคะ มันก็จะเป็นพันธุ์นี้สีไม่ค่อยเหลืองเท่าไหร่กอนี้แต่ บางบางพันธุ์มันก็จะสีเหลืองสดกว่านี้เลยนะ อันนี้ก็คือสีเหลืองเฉพาะข้างในแล้วก็ดอกข้างนอกนี่เขาก็จะออกแบบ สีขาวๆหน่อยนะคะ สวยมากเลยนะพี่น้อง ชอบมากเลย ช่วงเทศกาลอีสเตอร์ก็ก็จะมีดอกไม้สีเหลืองแบบนี้นะคะ เต็มไปหมดเลยนะ นี่ อันนี้เรียกว่าดอก påskelilje นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำปอเปี๊ยะค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราก็จะมาทำเมนูอาหารไทยนะคะ เป็นปอเปี๊ยะนะคะ ปอเปี๊ยะที่เราจะทำก็เป็นไส้หมูนะคะ หมูสับเอาออกมาครึ่งกิโล แล้วก็จะมีอะไรนี่ไฟอะอันนี้ อันนี้คือกะหล่ำปี
อืม
เนี่ย แล้วก็ เอ่อวันนี้แบ่งหน้าที่กันทำนะคะ น้องฟายาจะเป็นคนปอกแครอท ฟายาเป็นคนปอกแครอทนะ ส่วนพี่อัญญาก็จะเป็นคนหั่น หั่นอะไร
Han øh
กะหล่ำปลี
กะหล่ำปลีปลี
yeah โอเค ผักที่เราใช้ก็มีไม่เยอะนะคะ ปกปกติมันก็จะใช้แค่นี้ แล้วก็จะมีวุ้นเส้น ที่แช่ไว้แล้วนะคะ วันนี้อาหารไทยเราทำแบบง่ายๆนะคะ โอเค เดี๋ยวมา เดี๋ยวมาดูกันนะว่า <laughs> เราจะช่วยกันสามัคคีขนาดไหนวันนี้ในการทำอาหารนะคะ น้องพยาโอเค รับหน้าที่เอาไป <laughs>
Den her, så den her.
Hvad hvad?
Den der. Så det bliver det der skrald.
เนี่ย ตอน นี้พี่อัญญาเขากำลังจะอธิบาย
Mm, hvor skal jeg gøre det? Hvor skal jeg gøre det?
ฟายาต้องปอกเปลือกแครอทก่อน
Ja. Nå, okay.
เนี่ย
Jeg henter sejltråd.
เดี๋ยวนะ
Sejltråd.
อย่า
Mor, kan du åbne?
อย่าอย่าเดี๋ยวแม่เปิดให้ อืม แล้วก็ปอกเปลือกก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเอาขึ้นมาก่อนลูก เอาขึ้นมาก่อน เดี๋ยวปอกเปลือก แครอทนี่ถุงละแปดโครนนะคะ ไม่แพงนะแครอทช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้ไฟอ่ะเขาปอก
Så er det den her?
ประมาณ อย่า อย่า
Hernede i.
อย่า
And jeg skal gøre det hernede i.
อย่า
Ja, men skralden skal ikke.
Du må godt bruge den der til skan ก่อน ปอกกันนี่แหละ พอดี ปกติมันปกติก็จะใช้แครอทประมาณนี้นะสี่ห้าหัวนะคะ แล้วแต่ขนาดนะคะ แครอทแล้วก็มีกะหล่ำปลีเพียงแล้วก็จะมี
Jeg skal lige.
ข้าวโพดแล้วก็จะมี ถั่วลันเตานะคะ แต่มันอยู่ในช่องฟิตเดี๋ยวเอาออกมาแป๊บเดียว
Jeg skulle lige tørre den og vaske den.
เพียงย่า du ved godt hvordan mor skærer dem.
Sådan tyndt.
Ja. แม่ถามว่าอันเนี้ยรู้ใช่ไหมว่าต้องหั่นยังไงอันเนี้ยบอกว่าต้องหั่นเป็นเส้นบางๆ เหมือนที่แม่เคยทำ
Jo, måske noget.
Mor, kan du hjælpe?
เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวหมอช่วย เอานี่เดี๋ยว อันนี้ ที่เดนมาร์กเดี๋ยวนี้ก็คือเขาแยกแยกขยะแล้วนะคะ มาประมาณปีกว่าๆสองปีได้แล้วน่าจะสองปีแล้วพี่น้องที่พวกเราต้องแยกขยะ เดี๋ยวถุงเขียวนี่คือเป็นเศษอาหารนะคะ เดี๋ยวไฟยาแป๊บนึงนะเวทเวทเวท ถุงเขียวนี่คือเศษอาหาร เอาใส่ลงไปนะ ใส่อย่างนี้ก่อน นี่เราปอกใส่นี้เลยนะลูกนะ นี่
Men skal, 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 skal.
ไหนไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> แล้วก็มันต้องอย่างนี้อันเนี้ยเนี่ยหั่นครึ่งตรงนี้ใช่ไหม
Øh. Okay.
หั่นครึ่งตรงนี้ระวังมีดนะ แล้วก็ อย่างนี้ อย่างนี้
Okay.
อย่างนี้ โอเค เราต้องบอก วิธีการก่อน
Jeg skal den anden vej. Jeg vil have venstre.
Du skal hjælpe, mor.
เย็บยังไง เดี๋ยวแม่ไปเอามีดมาอีก อืม วันนี้ช่วยกันขยันขันแข็งนะ เพราะว่าฝาเขาฝาจะได้ไม่เสียเวลามาทำกับข้าว ปกติถ้ามนไม่ทำอาหารไทยก็ต้องมาทำอาหารเดนมาร์กอันนี้ระวังมือนะ
Hov. Mm.
เสียงมันคือดังแถวเนี่ย อืม
Er du allerede færdig?
เนี่ยเนี่ย <laughs> ทำไมเมื่อไหร่จะเสร็จนี่แม่ฟายาถามว่า แม่ปอกเสร็จแล้วเหรอ ปอกเสร็จแล้วเขาชำนาญนะฟายาเนาะแต่ต้องเข้าครัวบ่อยๆ จะได้ชำนาญ
Må det forstå?
ปกติ เนาะไม่เป็นไรบางบางอันมันก็จะใหญ่หน่อยเพราะว่ามันเป็นก้านมัน อันนี้คือมีดมีดปอกสำหรับสำหรับคนที่ปอกเข้าหาตัวแบบนี้แบบสไตล์ฝรั่งนะคะ แล้วก็สำหรับสไตล์ไทยก็มีก็คือปอกได้ทั้งสองทางนี่เป็นเป็นแบบนี้นะ ฝรั่งเขาก็จะปอกเข้าแบบนี้ เขาบอกว่าเขาถนัดแบบนี้ พวกเราก็
Mor,
พวกเรา ก็
jeg er højere end dig.
จะปอกออกแบบนี้ เอ้า
<laughs>
<laughs> พวกเราก็ถนัดแบบนี้ ปอกออก อืม วันนี้ก็อากาศดีเวอร์เลยนะคะ วันนี้ วันนี้อากาศร้อนสุดอยู่ที่เก้าองศานะพี่น้องเก้าองศา ถ้าดูตามถ้าดูตามพยากรณ์อากาศในมือถืออันนี้มันจะบอกว่า
Jeg er engang færdig.
เก้า <laughs> โอเคนะแม่นะแม่เก็บไว้ให้หนูทำแล้วกันนะ เนี่ย เอา แม่แม่แม่ไม่ต้องทำหมดไม่งั้นไฟก็จะไม่ได้ทำ เก้าองศาแต่วันนี้ที่ทำงานตอนที่มนทำงานนะคะพี่น้องร้อนมากเลยรู้สึกว่าตัวเองใส่เสื้อจะหนาไปหน่อยพรุ่งนี้ต้องใส่เสื้อบางๆเพราะว่าพรุ่งนี้ อากาศ ร้อนสุดก็คือสิบสององศานะคะช่วงนี้กำลังอากาศกำลังดีเวอร์ วันนี้มนก็ฝึกงาน ฝึกงาน วันสุดท้ายก็คือวันอังคารหน้านะคะวันอังคารที่ยี่สิบห้าก็คือเป็นวันฝึกงานวันสุดท้ายแล้วพี่น้องเหลืออีกไม่กี่วันแล้ว
Mor!
วันศุกร์นี้ก็จะประเมินผลนะคะประมวลผล ว่าผ่านไม่ผ่านอะไรอย่างนี้นะ ใช้ได้ไหมใช้ได้เลยประมาณนั้นแหละที่แม่หั่นเดี๋ยวแม่หาสโกนให้นะ ถ้วย เดี๋ยวนะ พี่ใส่นี่
ขอบคุณค่ะ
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 ขอบคุณค่ะ วันนี้ไปโรงเรียนเป็นไงมั่ง ไปโรงเรียนวันนี้สนุกไหม
สนุกมาก
สนุกมากได้เล่นกับใครคะ
Mor, jeg har lavet, hvad hedder det nu? Hvad var det nu?
Persons
Øh.
เอออย่างวะ เออ fremlægge
Ja.
วันนี้อันเนี้ยบอกว่าได้ ได้ fremlægge ก็คือได้ออกไปพูดหน้าห้อง ใช่ไหมสามเมษาแล้วเหรอลูก
Mm. Om Pluto.
ออกมาอะไรนะ
Pluto.
Pluto er det den der ดาวพลูโตนั่นเหรอ Er det det der i rumvæsen ไหน <laughs> เกี่ยวกับอะไรวะแม่ไม่รู้ว่าอันเนี้ยเขาไป
Pluto.
ไปพูดหน้าห้องเกี่ยวกับอะไร เดี๋ยว
Solsystemet, selvfølgelig. Skal lige se.
ปาดฟายาทำไมขยันจังวันนี้ อืมฟายาเห็นไหมนี่ ฟายา også orange tøj her อันนี้ใส่เสื้อสีส้ม แครอทก็สีส้ม โอ้ย
Og mor?
เนี่ย ใส่เสื้อมา match กับสีกับ กับผักที่จะทำกับข้าวเลยวันนี้นะ <laughs> วันนี้นะคะมนเลิกงานบ่าย บ่ายสามโมงครึ่งเด็กๆเขาก็ขึ้นรถเมล์กลับบ้านนะคะ รถเมล์ประจำโรงเรียนนั่นแหละรถบัสประจำจักสิเอิญว่ารถเมล์รถบัสพี่น้อง รถบัสประจำโรงเรียนนะคะก็จะมีตารางเวลาถ้าเด็กเลิกเรียนบ่ายโมงก็จะมีรถเมล์ ตอนบ่ายโมงมาส่งนักเรียนนะคะแต่ เพียนยาเขาเลิกบ่ายสองเด็กสองคนก็กลับบ้านกัน
Pluto. Det er Pluto.
นี่ไงที่แม่ว่าบอกเออนี่แหละเป็นดาวพลูโต
Må jeg se, Anja?
อันยาเขาบอกว่าไปพูดหน้าชั้นเกี่ยวกับดาวพลูโตอ่าโอเค
Må jeg se?
อันยาน้องบอกอยากดู
Det er Pluto. Planet.
ใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อย ตามด้วยหมูสับของเรานะคะ หมูสับ อันย่าเป็นคนผัดเด้ ผัดหมูสุก หมูให้สุก
Den her.
อืม เวลามนทำปอเปี๊ยะนะคะ พี่น้องสูตรของมนก็คือว่ามนจะชอบใส่วุ้นเส้นเยอะเป็นพิเศษนะคะ กว่าคนอื่นทั่วไป เพราะว่าเวลาที่ที่ได้กินวุ้นเส้นแล้วมันอร่อยอ่ะพี่น้องมนชอบนะคะ บางคนเขาก็ใส่วุ้นเส้นไม่เยอะแต่ของเรานี่ก็คือต้องสามสี่ห่อขึ้นไปนะคะ มันจะได้มีวุ้นเส้นเยอะๆ มันจะได้อร่อย เพราะว่าเวลาทอดปอเปี๊ยะแล้ววุ้นเส้นน่ะเขาจะให้ความนุ่มนะคะ ชอบแบบนี้ชอบใครชอบมันนะพี่น้องไฟยามานี่เลย
Må jeg klippe?
อ้าวหนูจะคลิปเหรอคลิป
Hvordan skal jeg klippe?
อืม
Jo. Pas på fingrene, Freja.
อืม
Så ja.
ระวังระวังมือพี่อัญญาบอก วันนี้แผ่นปอเปี๊ยะเป็นแบบขนาดใหญ่นิดนึงนะ อันนี้คือแพ็คหนึ่งมีสี่สิบแผ่นนะคะ ปกติก็จะใช้แบบห้าสิบแผ่นซึ่งจะเล็กกว่านี้นะพี่น้อง แต่ที่ร้านเขาไม่มีมันก็เลยได้แบบนี้มา นี่สี่สิบแผ่น ก็ต้องแบบห่อเป็นแบบขนาดใหญ่นิดนึง โอเค เดี๋ยวแม่ใส่นี้ลงเลยนะลูกนะ ใส่ผักลงไป พอหมูสุกแล้วก็ใส่ลงไปเลยนี่ ใส่ผักเยอะๆด้วย
Ej, Freja.
แล้วมันก็จะยุบตัวเองนะผักเนี่ยนะ เราไม่ได้ใส่อะไรเยอะแยะนะคะ เราไม่ชอบกินเท่าไหร่ เราก็จะใส่ประมาณนี้
Det gør du, mor. Jeg kan ikke sådan.
โอเค yes can not look
Eller må jeg prøve lige så?
พี่ย่าบอกว่า มันผัดยาก เพิ่มสีสันด้วยนี่ถั่วลันเตา ถั่วลันเตา ถั่วลันเตาก็เป็นน้ำแข็ง เอาซะนี่แหละ
Og så, så, så.
อันนี้ก็จะเป็นมะเขือไหน โอ้ยแม่จะว่าพิษว่าถือ อันนี้ก็จะเป็นข้าวโพดเพิ่มสีเหลืองลงไป อันนี้ก็สีสันสวยงามเหมือนกัน นี่ ขาดไม่ได้สองสิ่งนี้ โอเคเนี่ยแม่ต้องเอาไฟอ่ะเอาใส่แล้ว <laughs> คือตัดคักแค่ลูก
Har jeg også i bunden her?
เรียนเนาะตัดจนแหลกแล้วมั้งที่ เนาะ
Mor, jeg er ikke færdig.
Jeg har brug for to. Der var der ikke.
Prøv at se.
โอ้ก็จะปรุงรสด้วยนี่ซีอิ๊วขาวเห็ดหอมซีอิ๊วขาวเห็ดหอมนะคะ ปกติก็จะไม่ใส่อันนี้เท่าไหร่นะหรอกแค่แค่นี้
Jeg kan se, det er blevet mindre.
อืมมากแล้วนี่ Vi skal komme ind her.
Jo. Freja, det bliver...
Det bliver for mig. คือตัดค่ะแค่ดูนี่อ่ะโอเค Vil du selv hælde det ind, eller skal jeg gøre det?
Jeg vil se.
เออ Så det er nok nu. Kom. เอามา เอาใส่มา อืม ให้ เขาช่วย
Og jeg kan godt, jeg kan godt.
เนี่ย ถ้าให้เขาช่วยก็ต้องให้เขามีส่วนร่วมนะคะ เด็กๆบ้านนี้ชอบช่วยทำกับข้าว เอาเอาออกไปเห็นอย่างอีกอ่ะ เอาไปตัดอีก โอ้ น้องพยาชอบตัดเหรอลูก
Mm, må jeg spise den her?
To the left. Everybody look to the right.
Jeg kan godt gøre det.
Mor, jeg kan det også.
วันนี้ห่อไม่สวยเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าแผ่นปอเปี๊ยะมันไม่ค่อยโอเค อุ้ยอันนี้ก็แข็ง
Ej, korn.
ทำไมมันเป็นแบบนี้วะ
Mor, den er helt blød. Fordi ellers så gik det hul.
Ja, jeg skal nok gøre det, okay?
Jeg kan.
Så bliver det så flot.
อืม
Jo.
ปอเปี๊ยะวันนี้ใหญ่มากใส่ตรงนี้ โอ้ยคือท่าดีเลยทาไข่รอบๆ
Ikke. Så ruller vi. <laughs>
ทำไมแม่ห่อปอเปี๊ยะได้ <laughs> ได้อวบได้อ้วนเหมือนตัวเองเลยนี่เห็นไหมอืมอันใหญ่มากเลยพี่น้อง วันนี้กินสองอันก็อิ่มนะ เพราะว่ามันเป็นแผ่นใหญ่อืม น้องแพรชอบห่อเหรอ
Sådan der, den blev meget lang.
นี่อ้วนมาก
Mor, min blev meget lang.
อ๋อทำไมเป็นอย่างนี้นี่ ทำไมมันผอมอย่างนี้นี่ ผู้ใดห่อผู้นั้นก็กินเด้อ
Mor,
ฮะ
må jeg bede om en?
ย่านบ่อิ่ม
Det blev ikke så.
อันนี้เดี๋ยวแม่จะลดขนาดลงนิดหน่อย ไม่เอาเยอะ ไม่เอาใหญ่ขนาดนั้นอะ
Money.
Money money money
Mor?
ขนาดจับยังจะ โอ้ยจับตั้งกับบ่ได้ยังไม่ <laughs> เดี๋ยวจะให้ดู เดี๋ยวแม่จะให้พี่น้องดูของของไฟกับของหมัว อันนี้ของแม่ อ้วนอ้วน อันนี้ของไฟอะ <laughs> ทำได้ยังไงนี่ Pas på fingrene, ja. นั่นนะลูกนะ อู้น่ะ เห็นไหม เดี๋ยวแม่คุณนึกเอง
Du tager den der, jeg tager den her.
Ja, så er det en til, en plads til. Sådan, det er fint. Måske en plads til.
Det vil jeg gøre.
Ah, her.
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 Ja, så er det fint. Så er det ikke mere nu, ikke også? Ikke mere nu. Fordi
Mor.
น้องแพรชอบกินปอเปี๊ยะไหมคะ ปอเปี๊ยะค่ะ
Lækker.
ก่อน
Det ligner, de allerede er lidt færdige.
Ja
Det der.
Ja เดี๋ยวมันต้อง
Det ligner den.
มัน มันต้องทำการพลิกก่อน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ นี่
Er den allerede sådan? Jeg vender om med den her.
Ja
Den ikke.
Nej, den er ikke. เดี๋ยว
Den er.
อืม den er นี่ เอาได้เวลาแล้วนะคะ น้องแพรเอา
Det er min.
ไอ้เหี้ยอันนี้ที่ไฟห่อเอายาวๆเนี่ยเอา <laughs>
Og så tager jeg en til af min. Sådan der.
Her er dit hår. Nej, det hele op.
Nej, ikke den, ikke den.
อืมลองชิมดูสิ อร่อยไหม
Er det ikke?
Nej, din mad skal lige herhen.
อืม อร่อย อืมกรอบอร่อย อร่อยมาก อร่อยมากค่ะ อืม เยี่ยม
Ja, men det er lidt varmt. Okay.
Mm.
อืมแซ่บ
แซ่บ
โอเค หนึ่งสองสาม
รักแก
อย่าลืม
อย่าลืม
กดไลค์
กดไลค์ กดแชร์
กด กด subscribe
กด subscribe
กด
กด
กระดิ่ง
กดกระดิ่ง
ให้หนูด้วยนะคะ
ให้หนูด้วยไหมคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
Hvad?
บ๊ายบาย
Hvad skal man have?